สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคล อีกเช่นเคย วันนี้ก็จะเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวย อัคคสาโล วัดมาบตาพุด อำเภอมาบตาพุด จังหวัดระยอง ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่ม กันที่ ปิดตา นี้เป็นปิดตารุ่น รวยเงินทอง นี่ก็จะเป็น ปิดตาแบบหล่อโบราณตัวนี้เป็นปิดตาหล่อน้ำเลิก เป็นพระปิดตาที่แจกในพิธีครับ ก็จะไม่มีกล่องไม่มีอะไร สำหรับปิดตาตัวนี้ เดี๋ยวเรามาส่องดูรายละเอียดกัน นี่ก็จะเป็น ใบหน้าแล้วก็ รูปทรง ข้างๆก็จะเป็นคราบเบ้า คราบอะไรที่ติดอยู่ ข้างบนก็ จะเป็นการตอกโค้ดวัดไว้แล้วก็ตอกนำเลิก แล้วก็รันหมายเลข ก็จะเขียนวัด มาบตาพุด ข้างหลังก็จะเขียนว่ารวย เป็นของหลวงพ่อรวย ด้านหน้า ชื่อรุ่นว่ารุ่นรวยเงินทองเพราะว่า มีหลวงพ่อรวยหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อทองร่วมกันปลุกเสกแต่ก็มีเกจิอาจารย์หลายรูป เกจิดังๆในยุคนี้ที่ร่วมกันปลุกเสกนะครับ ต่อไป เราก็จะไปดู พระปิดตาอีก ตัวนี้เป็น พระปิดตา รุ่นมหาลาโภ ตัวนี้เป็นปิดตา ข้างในก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งครับ ข้างในเป็นเนื้อ 2K 2K ผมเช่ามาก็ยังไม่ได้แกะซีล ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นี่เป็นพระปิดตายันยุ่งแต่ไอเนี่ยเป็นตัวยุ่ง เนี่ย ตัวยุ่งมากๆเลย กัดแทะหมดทุกอย่างไอตัวเนี้ย ดื้อมาก ตามจริงมันจะมี2ตัวอีกตัวหนึ่งปล่อยบินเล่นไปแล้วก็ไม่รู้ใครจับไป สงสัยไปเกาะคนแล้วก็ เกาะคนแถวนี้แล้วก็สงสัยเขาน่าจะจับไปด้วยมันเลยเหลือตัวเดียวมันก็เลยมายุ่งอยู่นี่ อ่ะมาว่าเรื่องพระปิดตากันต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่ง ก็ เป็นเนื้อ 2K เนื้อ 2K หน้าหลัง ตัวนี้ เป็น พระปิดตาที่ สวยนะครับ เลยไม่อยากแกะซีล พระปิดตาตรงนี้ ข้างล่างก็ จะต่อโค้ดไว้ ต่อโค้ดแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะรันหมายเลข ตัวนี้ รันหมายเลข อยู่โน่น จุบ อ่ะ ว่าไป พระปิดตาตัวนี้ก็ เป็นพระปิดตายันยุ่ง ก็ เป็นพระปิดตาที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่าสร้างน้อย แล้วก็ ยังไงมีพระเกจิอาจารย์หลายรูปที่ดังๆในยุคนี้ ร่วมกันปลุกเสก อาทิเช่นหลวงพ่อ รวยหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อทอง แล้วก็ พระอาจารย์อีกหลายรูปที่ดังๆในยุคนี้ร่วมกันปลุกเสก มา ดูองค์ต่อไปครับ ต่อไปก็ จะเป็นพระกิ่ง พระกิ่งนี้ก็เป็นพระกิ่ง รุ่น รวยคูณทองเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นเนื้อ เหล็กน้ำพี ดูสวยครับ ข้างล่างก็จะตอกไว้รวยเงินทอง ข้างล่าง มาดูใบหน้าครับ ใบหน้าท่านก็จะดูสวยครับ ดูเอิบอิ่ม เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส ครับ สำหรับพระกิ่งนั้นก็ ท่านก็จะเน้นเรื่องการรักษาโรค สำหรับพระกิ่ง ที่ท่านใช้กัน ไว้เน้นในเรื่องรักษาโรค เป็น เหมือนกับพระกิ่งปาวเลตที่ดังๆนะครับ ท่านเอาไว้ รักษาโรคเวลาเจ็บไข้ ตรงนี้ก็ จะเป็นการตอกโค้ด แล้วก็รันหมายเลขอยู่ตรงนี้ ครับ นี่ก็จะเป็นโค้ด พระ สำหรับพระใหม่พระเนี่ย ก็ ยัง ไม่มีราคา มากยังไม่ได้มีการปลอมแปลงก็ ถือว่าหาเก็บได้ ง่าย แต่ว่าก็เป็นพระที่สร้างน้อยสำหรับหลวงพ่อรวย ท่านก็สร้าง วัตถุมงคลน้อย แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ เท่าที่เห็นมาก็จะมีจำนวนเยอะขึ้นละ ท่านก็จะสร้างเยอะ สร้างขึ้นมาเยอะ แต่ว่ารุ่น นี้รุ่นรวยคูณทองก็จะสร้างน้อยหน่อย ครับ ก็ท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะ มากมาย ท่านก็เป็นศิษย์ของ หลวงปู่หิน ในสายจังหวัดระยอง ตัวนี้ สำหรับ พระกิ่งองค์นี้ผมจะ ห้อยก็ช่วงที่วันไหนที่ รู้สึกไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วย ตอนไหนไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาห้อย พระกิ่งนี้ไปก็ ไปหาหมอหมอตรวจทีไรก็ว่าไม่ป่วย ได้แค่ยาพารามากิน แล้วก็มันก็ดูนั่น เวลาไม่ไปหาหมอไม่นั่นนะ เหมือนจะเจ็บไข้ได้ป่วยมาก เวลาไปหาหมอทีไรก็ นั่น ไม่เป็นไร ไปตรวจนั่นตรวจนี่ก็ว่าไม่เป็นไร มันก็แปลก ก็กลับมาก็ได้แค่ยาพารามากิน ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ คลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวหูจะฉีกก่อน เพราะว่าไอ้ตัวยุงตัวเนี้ย รู้สึกว่ามันกัดมือกัดหู พุนหมดละ อ่ะ เอาเข้าไป มันดื้อมากๆ ไอ้ตัวเนี้ย ดื้อจัดเกิน มันอย่างว่ามันไม่มีเพื่อน เพราะว่าเพื่อนมันหายไปตัวหนึ่ง มันก็เลยไม่มี ใครให้มันเล่นด้วย กะว่าเดี๋ยว นั่นมีตังก็ว่าจะไปซื้อ คู่มาให้มันเล่นด้วยอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ